สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้องเป็นเช้าวันเสาร์ที่24 เดือนพฤษภาคม 2568พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระเบือทางอันบ้านนั้นโคกเจริญพี่น้องอำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศตลาด พามาสอบถามราคางัวราคาควายพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกมาแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง มื้อนี้งัวเขาบ่หลายเด้อควายเขาบ่หลายเด้อฝนมันตกพี่น้องฝนตกแห้ง นะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อพาเบิ่งงัวเบิ่งควายเป็นจังไดฝนคือตกดี ฝนนี่ยังตกอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวยังตกอยู่ดิ 6,000ว่าซั่นหางคือขาวดีแท้
พวกกุญแจนี่จะเอาทั้งพวกกุญแจแล้วยังเบิ่ม
เอาหางให้พวกมันแจติ 6,000ว่าสันมังนี่
ฟัง
ตัวนี้ 6,000
ให้จักบาทลูก
ตัวนี้ก็ 6,000คือกันบ่ 6,000บ่ตัวนั้น
ครับเพราะว่าห้องตัวนี้ครับเบิ่ม
เป็นว่าตัวละ 6,000ว่าซั่น นี่มังตัวนี้ก็ 6,000
แม่นั่นก็ 6,000
6,000คือกันแหละ นั่นดิ ตัวนี้ก็ 6,000คือกัน
ก็หก
เลือกเอาหก เลือกเอาตัวละ 6,000นี่ เอาตัวใหญ่เลยเนาะ
เออเอาตัวเดียว
เอาตัวเดียวเอาตัวใหญ่นั่น
เอาตัวนี้บ่
เออ
ตัวเทิงรถพุ่น
ตัวเทิงรถพุ่นติ นี่ก็ 6,000คือกันบ่นี่ นี่พี่น้องเพิ่นว่ามังนี่ตัวละ 6,000ว่าซั่น ตัวแม่เด้พี่น้องนี่ตัวแม่เด้นี่ 6,000ลวดบ่
ให้รักนี่
บ่ต้องใช้หลักมักผูกหลักเดียวก็รวด ผูกใส่กันนี่ ตัวละ 6,000 6,000ว่าซั่น ตัวใหญ่นี่ก็ 6,000 บ่
ว้าย
เอาเพิ่นก็ว่าตัว 6,000 เบิดซั่น พ่อใหญ่นั่นแหละเสียโอ้ซุ่มน้อยนี่ 6,000
โอ้ย
ตัวใหญ่จักบาทตัวใหญ่นั่น โอ้ 12,500 อันซุ่มน้อยนี่ 6,000 เบิด
แม่น
ราคาเดียวกันเลย
6,000
อันนี้ก็ 6,000 มันบ่ ฮะ
นี่บ่แม่น
ตัวนี้บ่แม่นบ่จักบาทตัวนี้
6,000เลยซื้อ 8,000
โอ้8อันนี้6เนาะมังนี่เนาะ มังดำนี่6ตัวนี้ 9,000ตัวพุ่นก็6ราคาห้องต่อรองเอา ผู้ใดสนใจจะโทรเข้ามาโหลด มัง 6,000 มัง โอ้ย 6,000 ว่าซั่น 11,000 12,000 นี่บ่
พอพันบักแก่ๆ นั่น 12,500
โอ้ตัวนี้ตัวเขาเหี่ยวนี่ บักเขาเหี่ยวนี่ 12,500 อันนี้เด้บักเขาบ่เหี่ยวนี่
15ครับ
โอ้ 15,000 12,000 กับ 15,000 พี่น้องถ้าเข้าห้อง ก็ได้เนาะ ของห่างเมาเด้อพี่น้องเด้อนี่15เพิ่นว่า
ยังบ่ได้กันยังบ่ได้ขาย
ราคาต่อรองได้
เป็นมักแต่ตัวเดียว
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามา เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
082
082
840
840
7055
7055พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อนี่ โทรมาเลยนี่ มันเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วนี่
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าตัวละ 4,000 ว่าซั่น แม่งัวด้วยนี่เนาะ
แม่ว่าครับ
เนาะ 4,000 เด้อตัวนี้พี่น้องเพิ่นซื้อขายกันแล้วนี่เขาห่างอัน ห่างวน แม่ลูก 11,000 บ่หรือ 12,000
ขายแล้วขายแล้ว
ขาย 12,000 บ่ หมื่นหยัง
7,200 7,200แม่ก็ลูก
17โอ้แม่ลูก17 17,200เพิ่นว่าเพิ่นขายแล้ว เขาให้เท่าไหร่ล่ะ
เขาให้22
สามตัว
สามตัว
เพิ่นว่าสามตัวจะได้25ว่าซั่น พระเจ้าให้แล้ว22 22ขายบ่ได้บ่
บ่ได้ครับ
โอ้
บ่ได้ขายก็สร้างเราเสียไปขายเวียดนามบ้าน
<laughs> มันสิเมื่อบ้านเลยบ่ล่ะเขาเพิ่นเปิดได้ด้านนั่น
นี่จะเอาทางลอยเมื่อทางน้ำนะครับ
บ่ ข้ามน้ำเอาติ
ข้ามน้ำบ่
โอ้ย25ว่าซั่นพี่น้อง เขาให้22แล้วขายบ่ได้ว่าซั่น เนาะ
อันนี้
สาม
สามตัวเศร้าเดียวตัวสี่ตัว
เขาใครล่ะ
ของผมเลยครับ
โอ้อันนี้เศร้าหาเนาะหมู่นี่เนาะ
ครับ
ฟังเขานี่บ่นี่เป็นงัวไทย
1 2 3 4
เป็นแม่ลูก
แม่ลูก
ครบแล้วเท่าไหร่นี่
เศร้าหนึ่งกับสี่ตัว
โอ้สี่ตัวนี่เศร้าหนึ่ง ก็สิถือครบแล้วมื้อเนาะ
ฮะ
นี่พี่น้อง
คู่น้อยคู่ไหนมันสำคัญเลย
นี่พี่น้องเพิ่นว่า
ลูก
เป็นแม่ลูก
เดียว
แม่ลูก อันนี้เศร้า
แม่จะเป็นภาษาอะไรบ้าง
20,000นี่พี่น้อง 20,000เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเลยนี่
แม่กับแม่ก็ได้แม่กับแม่สิ
เฮ้ยตัวไหนเป็นตัวไหนนี่
ตัวนี้ลูกแม่ดำ
โอ้แม่ดำนี่
ตัวเทิงกับลูกแม่
ให้มันแยกดิให้มันแยกดินี่
แม่แยก11,500ครับ
โอ้แม่นี่แม่ให้มันแยก11,500บ่ถึงสองให้มันเหมานั่นตัวละหมื่น
กันเหมาคมละหมื่น
คมละหมื่นพี่น้องห้อยเน็ตเบอร์ติดต่อเบอร์
061ครับ
061
051
051
0907ครับ
0907เด้อพี่น้องนะโทรมาไป
ว่าเอาซื้อนะครับเอาข้ามประเทศบ่ได้ซื้อ
ฮะ กลับรถเพิ่นเด้อ โอ้ย ผูกไว้ในแม่เลยปล่อยมาอย่างบันนี่ โอ้ยสองเท่าอะไรหยอกงัวเล่นบัน <coughs> ขาย ค่าได้เหรอ
เอาราคานี่ละว่าเสียมาเปลี่ยนน้ำเพิ่น
โอ้แลกเปลี่ยนเอา
หาในห้อยเห่าบ่เห็นอยู่
ห้อยเห่าไปทางใดห้อยเห่าเห่า
ห้อยเห่าวังทองนะ
บ่ โอ้เพราะท่านได้เห็นเล่าแล้ว
ซื้อน้ำเพิ่นสิมาเปลี่ยนมันเป็นหมันอยากมาเปลี่ยน
เอามาเป็นหมัน
เอาไปเลี้ยง3
เราบ่ประกันให้บ่ท่าน
เดือนแล้วบ่ขึ้น บ่เราบอกว่าอยู่ขันแม่นมันเป็นหมันเป็นหยังเอามาเปลี่ยน
โอ้มีปัญหาแล้วมาเปลี่ยนแล้วหาตัวใหม่ให้บ่เห็นเล่า
บ่เห็นจักเรามาบ่มาโทรบ่รับ
โทรบ่รับสายเลย
มีการบ่รับสาย
สั่นแล้วในห้อยก็ได้ <laughs> ว่าย่ำโทรมาซื้อน่ะรับติ
ในห้อยหัวดีเด้อ ว่าถ้าเฮาโทรซื้อน่ะนะรับดี
ย่ำ รับไว้ติ
คันเฮาโทรสิเปลี่ยนนี่
โทรมาเปลี่ยนแล้วบ่รับสาย
โอ้ยบ่ไหวเลย
ในห้อยเด้อฟังเอาเด้อย่ำคนเธอโทรมาซื้อรับไว้แท้ว่าซั่น ย่ำโทรมาเปลี่ยนงัวแล้วบ่รับปิดสายหนีมาเป็นทาได้ค่าดีได้เนาะ
มันได้เก๋ามัน
โอ้งัว 40,500 2ตัวพี่น้อง งัวได้อายุเนาะ นี่พี่น้องคนขายในตลาดนี่แหละงัวเถิกนี่แหละราคา 40,500 2ตัวเด้ว่ามันตัวเดียวเด้ 19,000 นี่บ่ ลูกแรกบ่
ลูกมันลูกสอง
โอ้ลูกแม่ตัวละ
แม่บัดนี่
ลูกแม่ แม่นี่สูง104พุ่นเด้พี่น้อง ลูกบ่เกิน2เนาะ เป็นว่าราคาอยู่19สันราคาห้อง ต่อได้หลายเด้เนาะ
มาบอกเอารถน้ำไปจากตัวนะ
โอ้บ่ได้ให้ว่าบ่ต่อเนาะ เพิ่นว่าหม่องขายเด้อพี่น้องเด้อนี่19แม่ลูกบ่ฮอด20ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
061ครับ
061
643
643
2583
2583มาพี่น้องโทรเข้ามาฮะ แม่ขาวนี่จักบาทแม่นี่
เฮ้ย8,000กัน
โอ้แม่นี่ 8,000เนาะ นี่พี่น้องผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนี่ 8,000 เด้แม่นี่
พูดถึงอยากได้25,500นะ
เช่าหา500
ก็ถือตัว12,500ก็ตัวเป็นบ้า12,500ตัว
ฮะ
ตัวนั้นก็12,500
เอาตัวนี้ก็ห้องไปที่ซื้อซึ่งมีก็ห้องไปที่ซื้อ
เอาได้ว่า8,500
ได้แดดเราที่น้อยก็
<laughs> มันชัวร์บ่แดดมื้อนี่
บ่ได้
8,500
ตัวนี้9,000ได้เยอะบ่เฮ้ย เนี่ย
เช่าสอง
ก็ไม่ไปเฮ็ดเนื้อหรอก
โอ้ยมันนานได้เงิน
เนาะ
ดังหามัน
เจ็บเนื้อพูดนั่นเลยเจ็บยากดิ ค่ากันอยู่จักบาทล่ะ
ค่ากัน1,000เราอยู่เลย4,000
โอ้เลย14 เฮาให้เท่าไหร่ให้13เอาลูกเถิก พากันอยู่500ยังบ่เดินเอาบ่หลายตัวสั่น
ขอกันดิ ไปฮอดบ้านถุง14แล้ว
เพิ่นอยากได้14พี่น้อง เพิ่นยังต่อรองราคากันอยู่14,000นี่ เดี๋ยวเพิ่นต่อก่อนพี่น้องเพิ่นต่อก่อน 8,000พี่น้อง 8,000ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นซื้อกัน แม่ดิเนาะ
ลูกแม่นี่ดิลูกมัน
ลูกงามดิเนาะ ลูกแรกบ่ลูกเพิ่น
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกสูงความสูง125หรือ26
30อยู่ดอก
130บ่ เพิ่นว่าสูง130เป็นงัวลูกแรก ราคามันอยู่เท่าไหร่ล่ะ
16,500
16,500พี่น้องราคาห้องเนาะ
ส่งฟรี50โล
โอ้ส่งฟรีให้อีก
ส่งฟรี50
เพิ่นว่าส่งฟรีให้อีก50โลว่าซั่น16,000เนาะ
แม่นแม่น
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
062
062
350
350
5561
5561
ห้อยสาร
ห้อยสารเนาะนี่พี่น้อง เพิ่นว่าราคา16เขาซื้อเด้พี่น้องต่อราคายังต่อได้อีกอยู่นี่ พี่น้องเป็นแม่ลูกลูกแม่อย่างดีลูกแรก เพิ่นว่าพี่น้องผู้ใดสนใจละเฝ้าโทรแล้วพี่น้องเด้อ ใหญ่ยาวอาดลาดเป็นเล่เล่ เล่มันจักหน่อยไม่หนอกพี่น้อง จะว่าเจ้าของบ่อยู่ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้อง แม่นี่ก็16,500เนาะ16,500เบิดสุดตัว
โอ้ยเจ้าบ่ได้เซิงบ่เซิงเฮาก็บ่ฮู้จักแล้ว
พี่น้อง ไปเซิงเอาเนาะ16,500เบิดสุดตัวพี่น้องพุ่น นี่ก็16,500แม่ละ16,500ราคาห้อง นี่แม่หนึ่ง แม่นี่ก็16,500
ครับผม
นี่พี่น้องเลือกเอาเลยนี่ตัวงาม ผู้ใดสนใจ
แม่ลูกน่ะ28,000ครับ
นี่แม่ลูกก็มี นี่แม่ลูก เป็นว่า28,000มาสั่น ลูกเพิก28,000เมื่อไหร่มูละ16 16
คู่นี่เลยคู่นี่ก็33,000เลยว่า
ตัวนี้16
16,500เด้
แม่
33,000แม่นั่น28
โอ้ย
เป็นอย่างคือห้องโว้ย
แม่น18ลูกหมื่นไปอีก
บ่ได้บ่ได้
ราคาต่อรองเลยจักตัวตัวพี่เอาตัวได้สันนี่ โอ้ตัวพี่เอาสองตัว ให้ได้5,000พระเจ้าต่อรองราคากันอยู่พี่น้อง พระเจ้าขายกันแล้วไปละคุ้งนี่ บ่ตัวจักบาทแล้วเพิ่นขายกันนี่
ฮะ
จักบาทเพิ่นว่านี่
23,500ครับ
สองตัวนี่บ่
ตัวเดียว
บ่นึกว่าสอง
ตัวนั้นเขาไม่ได้ขายเขาขายแล้ว ยังไม่ได้ขายตัว
อันนี้เศร้า3,500ตัวนั้นก็เศร้าสามเหมือนกันบ่
บออัน13
โอ้อันนั้น13แม่นบ่ล่ะ ราคาห้องไว้ได้13นี่เนาะ
เอาเดี๋ยวผมโทรหาเนี่ย
ต่อรองได้มี
ผม จะเขาอยู่บ้านสามตัว
อันนี้เศร้าสามเพิ่นว่า มีเบอร์ต่อรองมีเบอร์อันติดต่อบ่ล่ะ เบอร์เฮาเบอร์ได้ล่ะ
ตัวไหนครับ
นี่ล่ะงัวนี่ล่ะ
โอ้
เบอร์
ตัวนี้095
095
727
727
3318
3318พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตลาดนัดโคกระเบือทั้งอันโคกเจริญอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครพี่น้องเสาร์วันเสาร์ ที่ 24 เดือนพฤษภาคม 2568พี่น้อง
104 ลูก
เช้ามื้อนี้ แม่ลูก โอ้งามเลยเด้อพี่น้องลูกเถิก
สูง104ลูกสองตัว
สูง104ลูกสองแล้วพี่น้อง
นี่ตัวที่สอง
ลูกสองแล้วตัวนี้เนาะ
ตัวที่สองนี่
แม่นี่104 ความสูง
แม่น
โอ้ควายสดดีเลยพี่น้องราคาเปิดไปหลายไปเลยล่ะ
35,000
35,000นี่เนาะ
แม่นต่อรองได้อีก
ราคา35,000ราคาต่อรองไหนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาหอยหยดเบอร์ติดต่อครับเบอร์
095
095
727
727
3318
3318พี่น้องโทรมาไวๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายเลี้ยงดิลูกตัวผู้ งามๆเลยนี่พี่น้องนี่เป็นจะเลี้ยงที่ยังนี่
นี่ลูกตัวที่สองทรงลูก
เป็นว่ามันทรงลูกดีอยู่ว่าซั่นหมาโทรเข้ามาโคกระเบือทั้งโคกเจริญฝนตกพี่น้องตกทักสกลนี่ตกดีเด้อส่วนนี่ ตกนำๆอยู่ ตกเกือบคู่มือ งัวควายก็เลยเขาว่าลายไปเลย โอ้ยเป็นหวัดอยู่ 2-3 มื้อพี่น้องเอ้ยข้อเจ็บคอ เพิ่นว่าเศร้าเจ็ดว่าซั่นพี่น้อง โอ้นอกตั้งเทเลยเนาะ นอก มันแก่แล้วเนาะ สูงร้อยเท่าไหร่ฮึ103 104พี่น้อง ไปงานลูก <coughs> เป็นงัวเนื้อเลยเนาะ ราคา27,000
ครับตัวอะไร
ราคาห้องเนาะ เนื้อแน่นดีวะล่ะ
เนี่ย
โอ้ยมันหลดบ่ติ่งดิเดี๋ยวนี้ มันหูแห้งเพิ่นเนาะ หูโพดเพิ่นว่า27พี่น้องราคาห้องต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ของหอยหลงพ่อใหญ่หลงเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
082
082
556
556
3400
3400ในหลงเด้อพี่น้องเด้อ 27,000เพิ่นว่า ราคาห้องต่อรองเอาพี่น้อง นี่แหละ 27,000 บาทซั่น14บ่ 14,200ขายเจแตน เฮ้ยเจ๊เอาไปขายเจแตนให้เก่าตัวละ20บาท ซื้อ14ไปขายตัวละ20
ฝนตกก็ใช่ดิ
แจ้แม่ตัวเนี้ยไปส่งเพิ่นแม่
เอาหัวหน้าไปเลยสั่น
ป้ามันนี่แล้ว
เอ้ยเจ้าขายงูใหญ่สู้ขายงูน้อย
งัวน้อยสิขายบาทงัวน้อยนั่น
ขาย8,000
8,000ตัวน้อย
4,000ขายบ่งูน้อยน่ะ
อ๋อ4,000แล้ว
ไปว่า
เพิ่นว่า
หัวอยู่บ่
เพิ่นว่า8,000ว่าซั่น นี่8,000
สูงกว่าหลาน
ไปส่งตัวไปเอาเงินพร้อมแม่
งูจัดเสียงร้อยผมมานี่
ไปส่งแล้วก็เอาเงินมานำเจ้าก็ได้ไป
ไม่เขาผูกระเบิดเฮ้ย
มันบ่ไปดอกข้าวเส้นใหญ่ปานนั้นไป14,200ว่าซั่น
หาเงินงวดซ้ายขาย
เนาะ หาน้ำบ้านนั่นแหล้วเห็นหางเลย
ก็นาย
ตัวนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ก่อนนี่
เดี๋ยวเปรียบพัน
เดี๋ยว8,000พอดีเลยบอกรู้ได้ต่อได้อีกอยู่ เพิ่นว่ารุดให้เงินร้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นนี่ เพิ่นว่า8,000ว่าซั่น แต่ว่าต่อหลักร้อยได้อยู่ว่าซั่น เบอร์เฮาเบอร์ใดล่ะบัดนี้0
092
092
867
867
7215
7215หอยทุยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตัวเดียวนี่ล่ะโทรเข้ามาโลด
12,000
เพิ่นว่า12,500ว่าซั่น
ครับหัวรุนได้ดี
หัวมันมีเขา
เนี่ยใจมาเป็นแค่หรอเดี๋ยวซ่อนกว่า
12,500ความสูงก็สิ135นี่ล่ะพี่น้อง
ผมรู้ครับผมรู้นะ
ตัวขาวนั่นเด้ซั่น
ตัวขาวจะบาทบาท
คนละเจ้าเนาะ
คนละเจ้า
บ่แม่นเจ้าเดียว
นั่นแหละเจ้าเดียวเรา
บ่
ซื้อเหล้า
บ่
ซื้อขาวนี่อยากได้30,000จังไง
โอ้30,000เพิ่นว่าพี่น้อง 32,000บักเทือกขาวนั่นเจอตัวแม่เท่าไหร่ก็12
12,500ครับห้องนี้ซื้อนี่
ห้องไว้ต่อได้อีกอยู่
ต่อได้
เพิ่นว่าราคายังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อของเพิ่นบ่
แมน
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
085 ครับ
085
754
754
6068
6068เลยพี่น้องเด้อ พยาบาลเพิ่นว่าผู้ใดอยากได้เดี๋ยวโทรเข้ามา นี่ทั้งสองนี่ล่ะพี่น้อง เคิกใจนี่ก็ บักใหญ่นึงพี่น้องโทรเข้ามาโหลดผู้ใดสนใจก็ได้ เป็นงัวเถอะกับงัวแม่ตัวนั้น12,500เพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นจะได้จักบาทก่อน
ตัวนี้เท่าไหร่สัตว์ตัวนี้
โอ้6,000ซื่อๆนี่6,000ว่าซั่นเพิ่นว่า 6,000ตัวนั้น6,000เท่าไหร่ตัวนั้น ตัวนี้6,500นี่พี่น้อง มาหันจากจอยจังหน่อยเนาะ เพิ่นว่า6,500ว่าซั่นตัวนี้ นี่6,000บ่ได้ตัว6,500ตัว6,000แต่ตัวนั้นเตี้ยแต่ว่าตัวนี้นุ่มอยู่พี่น้อง มันได้ลูกไปเหรอนี่
โอ้ยได้100ตัวแล้ว
ว้า
งัวนี่บ่ได้ลูก
จังแล้วมันคือ
ได้ 100ตัวแล้ว
มือ 100ตัวแล้ว วาย
ร้อยตัวก็ได้เท่าเลย
เนาะให้ได้เท่าดิ
ก็ได้ขายดี
6,500เพิ่นว่า
รอดแน่นอน เอาไปสิเอา5,000ติดมา
5,000มาสิ โอ้ยค่อยตัวบักใหญ่หนึ่งงวดตัวบักใหญ่
คนเอาละขายย่ำจะขายไผเมื่อยขาดแล้ว เมื่อยขาดแล้ว ใส่เฮา
พอแห้งแล้ว
เมื่อยได้ก็เมื่อยล่ะ
มันบ่ได้จักเทียนั่น
หวาบ่มีหรอก
6,000
บ่ได้จักเทีย
เมื่อยได้แล้ว
เพิ่นให้5,000หนึ่ง
มันเนี่ยไปกินยาซะ นี่โพดขาดหลายโพดพอ จะขายบ่ยังเรามาขายแล้วมันยังขายบ่ได้
เพิ่นให้5,000แล้ว เพิ่นพอจะได้6,000
บ่ขายแล้ว
อัน6,000เราขายแล้วเอาไว้แล้วเนาะ
คือบ่ซื้อเป็นคู่รถแล้วจะขายเป็นคู่
คู่นี่10,000บ่
จากน้ำเราดิบ่ได้หูจักดิ
จักแล้ว ถ้าเป็นคู่จักบาทอะตา ถ้าเป็นคู่จักบาทนี่
ว่าจะได้12กับ500
โอ้12,500ถ้าสองตัวนี่เนาะ12,500พี่น้อง ตัวบอกใหญ่หนึ่งมีเบอร์บ่เต่ามีเบอร์บ่
อ่ะ
ศูนย์หยัง
062
062
382
382
4253
4253
ครับ
นี่พี่น้องโทรเข้ามาด้วยพี่น้องเด้อ
มันบ่ถึงมาถึงพอ
นี่พี่น้อง
มันโอ้โหขึ้นไป
12,500ว่าสันเพิ่นว่านี่พี่น้องสองตัวเด้อมันตัวเดียวดิเป็นแม่งัวดิ14,500ว่าสัน
มันใส่ดิ
เอาไปเลี้ยงเนาะมากว่าละตา มากก็เอาเลยแล้ว14,500นึงนะ ลูกแม่เด้อเนี่ย
ลูกแม่ยังดีนะ
14,500ขายคนไปเลี้ยงเพิ่นว่า มันลูกแรกบ่
ลูกสองงานนี่ล่ะบ่เกินนี่
อ๋อบ่เกิดนี่เนาะ
ไปคุณไปคุณตัวเรามาในย่างหมดนี้ทางนั้น
14,500มองเพิ่นห้องเลย
เออค่อยกลับมาไหม
เรามาได้หรอ
ยังหาแต่ลงมา
บ่
เออหาแต่มาเลยรอเบิ่งก่อน
เพิ่นว่าเลาะซะก่อนว่าซั่นไปเลาะเบิ่งซะก่อน
ค่อยถึงมา
ซื้อฮอดหมื่นแล้วไปนี่
แม่นซื้ออยู่นี่ล่ะ
โอ้ซื้อไปเลี้ยง
แม่น
แม่นั่นก็ซื้อคือกันบ่
แม่นครับ
จักบาทนะแม่นั่น
แม่น20,000
เอาคือซื้อแพง เจ็บตาดิเนาะ
ผมให้เขา 15,000เขามาขาย
โอ้เหลือ20,000เจ็บตามัน ตัวนี้หมื่นเดียว 11,000เป็นว่าเมื่อซื้อ11,000เขาเจ้าซื้อไปเลี้ยง เขาซื้อเลี้ยงพี่น้องโลดเลขเนาะมัน6 ตัว 100พุ่น ขาประจำซื้อรถเลย สามตัว สามตัวใหญ่ๆนี่บ่ โอ้ยสามตัวบอกใหญ่เลยนะ
เอา นี่ทั้งบาทเดียวนี่ เอากับ14,000นี่
ตัวละ7,000
เจ้าเดียวเท่าไรเจ้าก็ออกมาตอนนี้จะว่าให้เท่าไหร่เนาะ
เพิ่นให้14,000แล้ว
15,000ได้บ่บัดนี้ เท่าไหร่ได้บัด มันก็งัวร้อนเนาะเสียจังไหน ไปเอา6,000เจ้าขายบ่นี่
6,000 6,000อ่ะ18ตัวละ8,000 8 2 16
บ่ตัวนี้ตัวเดียวเจ้าขายบ่
ว่าได้เราเจ้า ให้6,000 7,000
เอา6,000 7,000ยังไงให้เจ้า8,000เด้อ
ตัวละ8,000ล่ะ
ว่าเจ้าจะไม่ว่าให้ตัวละ6,000เจ้าว่าได้หนังสือสบอดเอาเจ้าขายสบอดตัวละ6,000ไป8,000เนี่ย
เพิ่นจะได้ตัวจักบาทล่ะ
เราได้10,000เอาให้8,000
โอ้จะได้ตัวละหมื่น
ว่าของซื้อที่ข่อยไม่ได้ตัวตามนี่ เอานี่เฮ็ดไปมานี่ตัวนี้
8,000ว่าซั่น โอ้ เขาเจ้าต่อราคากันอยู่เพิ่นจะได้แปดได้ตัวละหมื่น เพิ่นให้8,000แล้ว
เอามา
ขายจักบาทละหางเมานี่
ขาย8,000
18
บ่8,000ซื้อ
วายเปลี่ยนสั้นบ่บัดนี้ ผู้ใดล่ะซื้อ เอากำไรบ่ติ อัน8,000ละจูงขึ้นมาติ
เอามาพี่เด้อกำไร1,000เด้อ
สิให้กำไร1,000สิให้9,000บ่หลายพี่น้องบ่ได้เรื่องว่า เขาเจ้าก็ซื้อกันอยู่ซื้อได้ซื้อดีอยู่ เอาตัวใดมันถือก็ได้ขายไว้อยู่ตัวใดบ่ถือก็บ่ได้ขาย ขายแล้วบ่เน็ต
ขายแล้วครับ
ขายจักตัวล่ะ
ขายเบิดทั้งทีแล้วครับ
ขายจักบาทละบาทสรุปแล้ว 17,000นี่พี่น้อง 17,000ว่าซั่น โอ้ถือโคมละ8,500เบิ่งเอารถพี่น้อง เพิ่นว่ากำไรมันบ่ นี่สี่ตัวนี่ไป
ซื้อไหมบ่
อย่าว่าได้ว่าคนนี้
ไปไป
ซื้อไหมบ่
ซื้อไม่แล้ว
ซื้อไม่จังได๋ขายให้เพิ่น
ขายเพิ่นแล้ว
ซื้อ 12
ขาย 17
ขาย 17
โอ้ ได้เงินได้หลายอยู่ซั่น
ซื้อ 6,000 ก็ซื้อโลด
มีมาบ่อยฟังติ ไปเพิ่นเท่าไหร่ล่ะ มันม่านล่ะบ่
บ่ครับ บ่ บ่
โอ้ ยังบ่ม่าน แม่สาวหรือได้ลูกแล้ว
แม่สาวมันก็ขึ้นเด้
โอ้ ยังบ่เคยได้ลูกเทื่อ
บ่
งัวยังบ่เคยได้ลูกว่าซั่นเพิ่นว่า 15,000 5,000 หรือ 500 บ่ นึกว่า 10,500
10,500 มันไปตะโดดเลยเนี่ย
เนาะ โอ้
แม่น มาลวดกันมา
เพิ่นว่า 15,000 ว่าซั่น
12 บ่ได้บ่
12 ว่าติ
โอ้ย 500 จะซื้อบ่ ครับ
12 500
เอาทุนทวนเลยล่ะ
เอาทุนทวน
ขออีกแน่ ขออีกแน่ ค่า
เนาะ เพิ่นให้เพิ่นสิซื้อไปเลี้ยง
ใส่นี่
ส่งบ่ติ
ไปบ่ได้ดอกครับ เอา 400 เด้อ ขอ 400 บ่ ทุนทวนนั่นล่ะ
ทุนทวนติ
ทุนทวนของมัน
12 นี่แก่เมือเองบ่
เพิ่นสิแก่เมือเอง
เพิ่นสิหารถแก่
หารถอีกเนาะ โอ้ เพิ่นว่า 12 เหรอ เมือเอง
300 เอา 300 300 300
คนพูดนั่นแหละครับ
งัวขาถกนี่เป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่งัวขาถก เพราะว่างัวขาถก ขาถกก็ต้องเอาโลด เพิ่นสิย่างแบบนี้ล่ะ แล้วคนบ่ฮู้จักว่างัวขาถกเป็นจังได นั่นล่ะงัวขาถกพี่น้องเบิ่งเอา มันแม่นบ่ล่ะ
ที่จริงมันก็บ่ถึงดอก
เพิ่นว่า 3,000 ขายบ่นี่
โอ้ย
โอ้ ย่างมาไวๆ จริง
เอาเงิน
ก็ขายหลายไป
5,200
โอ้ 5,200 ผู้ใด
บ่สู้ดอก
บ่สู้
สู้เท่าไหร่
สู้ได้เท่าไหร่
3,000 ยกขึ้นรถโลด
3,000 เอาขึ้นรถเลย
โอ้ มันย่างได้อยู่
อุตส่าห์แล่นมาติ
เออ
มาฮอดแล้วว่า 3,000 เลยอ่อนโยบเลย
บ่ได้ บ่ได้ แต่ตัวน้อยๆ ก็ยังขาย 3,000
โอ้ 6,000
ขาเนื้อให้ก็ได้เกินนี่
โอ้ จักบาทราคามัน
สิขาย 5,200
โอ้ 5,200
ได้ 300
โอ้ เอาได้ 300 นึงตัวนี้